เอ้ยย ห้องดิ อะไรมึงทำอะไรกูเอะเอื้อ เฮ้ยกูเหม็นปากอย่าอย่าอย่าโยน โอ้ยเชี่ย ขีดกูเกือบหมด มึง เอาไปแดกลูกหนึ่งนี่ กระสุนหมด มาเลย เฮ้ยอาร์จีเสร็จมาอีกมามามา ไหนอยู่ไหน ล็อกเป้า ยิงมา ไม่กลัวหรอก มานี่ นี่มา อีกนัดหนึ่งมานี่ มามา รอบหนึ่งมา ก้มลงก้มลง ขึ้นไปขึ้นไป กดรอไว้ก่อนนะอื้อดึง หมุนหมุนหมุนดึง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  พ้องดิ เอะแอะน้ำลายเต็มหน้า โอ้ยเชี่ย ผมก็เจ็บเป็นกันนะเว้ย อยู่นี่มีหวังตาย ขอกระสุนก่อน เอาอีกเอาไปเยอะๆเอาไปนี่กูเกียจกูเกียจ เกียจวิ่งไปใหม่แล้วนี่ เอา พ่องอ่ะสัตว์ แน่ นี่มาไวมาไว วิห้องระเบิดยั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 ดระเบิดยัดระเบิด ตามด้วยกุญแจรถ ตุ้มนี่เรียบร้อย
You are one ugly motherfucker.
เฮ้ย มึงเป็นปีศาจ หน้าเหี้ยตัวนึง ตุ๊กแกยักษ์ ตุ๊กแกยักษ์มันก็ไปต่างเลยครับเหี้ย ไอ้ตุ๊กแกยักษ์ ตอนนี้ตุ๊กแกส่งตัวพ่อมาเลยครับแหมเก่งมาก โอ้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 คอเลยปืนกลนะครับ พ่อแกเหรอ โดนเลยนี่กลางนี่ เฮ้ยพลาด อาปากนี่ยิงมาเลยเออนี่กลางนี่โดนโดน เอ้ยสุดติดตามแม่งโกงว่ะ กูก็ตามเหมือนกัน มันโกงผมอีกครับเนี่ยติดตามไม่พอยิงผมทีนี้ลดครึ่งหนึ่ง ปืนกลมันก็โกงโกงโกงเลย เฮ้ยอย่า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 พึ่งอย่าพึ่ง มาเดินมา มาเดี๋ยวนี้ปาหัวมึงมา เฮ้ยมาแล้วอีเนี่ย นี่โดนโดน นี่ กลางหัว เอาโดนหลังอีก กลางตูด โดนหลังอีก เรียบร้อย ทีเข้าทีทีแม่ มันมือโค้งให้กูเลย ตอนนี้กูจะรัวไม่ยั้งละตูม spacebar กูเสียช่างมัน มามามา เสียช่างมันกูกูไม่กลัวคอยผ่านนะก็พอ เอ้าพ่อไงสัตว์ เอ้ยเอ้ยเอ้ยน้ำลายเต็มปากเลย โอ้โหนางทุเรศมาก อะไรวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยกูเห็นแล้ว เฮ้ยมีระเบิดอะไรไหมระเบิดกูต้องการระเบิด ไป กูก็ต้องการระเบิดเม็ดอะไรสักอย่างหนึ่งระเบิดที่เป็นเม็ดเป็นเม็ดก็ได้ มาเอาจีมา อู้พ่ออ่ะ อื้อมา มึงตื้อหัวเห็นละ โอ้ยโอ้ยมือสั่นมือสั่น นี่ไม่ได้แอมกูหรอก ทีมา นี่เอ้ยนี่หลบได้หลบได้หลบได้อะไรวะ เออมา ตอน ตอนอีกทีนึงมึง โค้งกูนี่ มากู spacebar สองมือละมามา spacebar สองมือละ เอา เป็นไรวะ โอ้ย เชี่ย กูไม่รู้กี่รอบกี่รอบก็ไม่ได้ มากูแถมมึงแล้วกันเออ นี่ โอ้ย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  โอ้ โอ้กูปิวเลย ไหนอยู่ไหนวะ เย้ย อือมามามา อือ อือ ที สุดท้ายแล้ว โอ้ย ไปแล้ว อยู่ตอนกูตาย แดงแดงอือมา โดน อ่าเรียบร้อย โอ้ยสัตว์ปืนกระแทก ใจเย็นครับใจเย็นค่อยๆค่อยๆกดค่อยๆกดโอเคค่อยๆกด เช็คว่าสิ เอา เอ้ยบักอะไรวะสัตว์กูก็กดรัวนี่หว่า นี่เรียบร้อยแล้วครับแหมเรียบร้อยเรียบร้อย จิ้มตาตุ๊กแก เอ้ย เอ้ยอะไรวะขอสักทีนะวะมึงฆ่ากูหลายรอบหลายรอบมึงโยนหลายรอบอุ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย ไอ้ โอ้ ไงละมึงโยนกูหลายรอบกูขอมึงรอบเดียวก็พอ เออ ขออีกสักทีเดียววะมาไส้วะ เอ้ย สักทีเดียววะนี่ ไม่เรียบร้อยไป โดนบอสโดนต่อยไข่ตายอนาถนะครับ ไปทางไหนวะ อ๋ออะไรไง โอ้โห แม่งไม่กลัวทับกูเลยเหรอ
Duke! Up here! Holy shit, what a fucking
กูไปแล้วมึงดูคนเดียวเหอะ เฮ้ย สำเร็จแล้วครับที่ได้ฆ่าบอสตัวเมื่อกี้ถือว่ายากพอสมควรนะครับ คือไม่รู้เป็นไรครับคือว่าแบบตอน เราใช้แฟบเก็บ อัดวิดีโอมันอะไรนะ ยังไงอ่ะมันกระตุกนิดหน่อยครับ มันนิดหน่อยดิสำหรับนี้นะครับ มันก็มีผลเรื่องการตอบรับของโปรแกรมที่กด spacebar ครับรัวๆไงมันเมื่อกลับมาเหมือนเดิมครับโอเคต่อครับโมเยอะ ที่ไหนวะเนี่ย